นะครับเก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปดอุ้ยเจ็ดแปดอุ้ย ทุกคนครับนะครับวันนี้นะครับอาจารย์จะมาแก้บนย่านาคนะครับซึ่งย่านาคทุกคนครับให้โชคให้ลาภกับสมาชิกนะครับก็คือ สี่หก นะครับจากเลขธูปครับนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองทุกคนครับที่เราจะมาขอพรจากย่านาคนะครับเราจะมาขอโชคจากย่านาคกันนะครับผมตั้งใจทุกคนครับจะมาขอย่าถึงสามครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับใครเป็นคนใหม่อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆนะครับในงวดนี้หนึ่งตุลานี้นะครับเราไปดูกันนะครับว่าย่าจะให้โชคให้ลาภอะไรครับทุกคนครับขอให้ย่าดลจิตดลใจนะนะครับนะให้โชคให้ลาภกับลูกด้วยสาธุสาธุสาธุอ่ะทุกคนครับดอกนี้นะครับเราจะไปจุดนะครับนะให้กับสมาชิกแฟนเพจนะครับงวดที่แล้วดอกนี้นะครับก็คือ สี่หก ตรงๆเลยนะครับหลายคนนะครับได้โชคได้ลาภนะครับกับเลขธูปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันที่หนึ่งตุลานี้นะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับหกว่าอย่าลืมทุกคนหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคิดว่าไม่เก้ากับหกมา เฮ้ยหกเจ็ดตรงกับเลขเด่นผมเลยเนี่ยอย่าลืมนะหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะจ๊ะเฮ้ยเรียงเลยเหรอหกเจ็ดแปดอย่าลืมนะทุกคนครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับอาจจะเป็นนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปดอุ้ยเจ็ดแปดอุ้ย อ่ะทุกคนครับเป็นยังไงบ้างนะครับงวดที่แล้วนะครับซึ่งย่านาคนะครับให้โชคให้ลาภนะครับก็คือ สี่หก นะครับจากเลขธูปของเรานะครับงวดนี้นะครับอาจารย์มั่นใจย่านาคนะครับจะให้โชคให้ลาภกับสมาชิกคนที่ติดตามแฟนเพจของอาจารย์อย่างแน่นอนครับทุกคนครับอาจารย์มานะครับอาจารย์จะขอย่านะครับก็คือสามงวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นคนใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ครับทุกคนครับเพราะว่าถ้างวดนี้เลขเข้านะครับงวดหน้าอาจารย์ก็จะมาใหม่นะครับเป็นงวดสุดท้ายบางคนไม่ได้กดติดตามไว้นะครับอาจจะพลาดแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกตุลาก็ได้ครับวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับทุกคนครับอาจารย์สรุปเลขไว้ตรงนี้นะครับ แล้วงวดที่แล้วนะครับอาจารย์สรุปไว้ให้สี่หกด้วยงวดนี้นะครับเวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับขอให้บารมีนะครับของย่านาคนะครับดลจิตดลใจให้ทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์ในวันนี้ให้คนที่ดูคลิปในวันนี้ให้โชคดีให้ร่ำรวยให้ถูกหวยกันทุกคนครับมาครับสวัสดีครับ
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมาสองสามปีนี้แล้ว
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอ่ะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำแค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไปและอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้วตอนนี้สามารถอุ้มหลานยืนรดน้ำต้นไม้ทำงานได้ทั้งวันไม่ปวดขาไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้วสุขภาพดีขึ้นรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกแนะนำเลยไวต้าแคล ตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริงชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง
ทุกๆวันเนี่ยเป็นเรื่องราวของการใช้ร่างกายทั้งนั้นเลย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าวัยเลขสี่ up เนี่ยนะครับผมโรคปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยมันตามมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเนี่ยก็ถามผมว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมในการดูแลตัวเองเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมตลอดเวลา นั่นก็คือตัวนี้เลย Vitacal ที่ผมมั่นใจที่จะบอกต่อได้เนี่ยครับเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากสภาวะต่างๆที่พูดไปเนี่ยเจอมาหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยมั่นใจมากนะฮะที่จะบอกต่อ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆวัยเก๋าอย่างเรานะครับผมเปิดใจให้ Vitacal เนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยบำรุงร่างกายของเรา อีกสักนิดหนึ่งและคุณจะมั่นใจในทุกๆวันแบบผมครับ
ไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก ไลน์ แอท ไวตาแคล เก้า หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ห้า สอง